สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับคนที่ติดรอบพอร์ตคณะ SIT นะครับของมจธเดี๋ยววันนี้เรามาถามเทคนิคกันว่ามีการเตรียมตัวยังไงสำหรับเรื่องลูกเล่มบ้าง
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องรวบรวมโปรเจกต์ทุกอย่างก่อนค่ะ ไว้ที่เดียวกัน แล้วก็รวบรวม Certificate ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการเขียน SOP แล้วก็มีการจัดลำดับความสำคัญของโปรเจกต์เรานะคะ ก็ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ tech หรือว่า coding เนี่ย ก็ให้เอามาไว้บนๆ แต่ว่าถ้าเป็นพวกจิตอาสาเนี่ยก็อาจจะไว้ข้างหลังก่อน ส่วน Certificate นะคะ ก็แปะได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีเยอะเกินไปเนี่ยเราก็ Certificate เนี่ยเก็บไว้ใน Google Drive แล้วก็ทำเป็น QR code สแกนเข้า Google Drive เราก็ได้ค่ะ
แล้วในเรื่องการสัมภาษณ์บ้าง มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
สัมภาษณ์นะคะก็คือฝึกพูดกับตัวเองก็ได้ค่ะ เป็นคำถามที่ทั่วไปที่เราจะถามกันให้แนะนำตัวทำไมถึงอยากเข้าที่นี่โปรเจกต์นี้เป็นยังไง ก็ที่สำคัญนะคะก็คือต้องมีความมั่นใจค่ะ ถ้าสมมติเรามีความมั่นใจแล้วก็สบตากับกรรมการ แล้วก็มียิ้มนิดนึงอะไรอย่างนี้เขาก็จะ relax กับเราลงแล้วเขาก็จะสนใจเรามากขึ้นค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆที่กำลังจะสมัครบ้างไหมครับ
ก็สู้ๆนะคะน้องๆมาเรียนด้วยกันค่ะ ติดติดติด